ดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันกับผมในช่อง CB Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเสนอยืมเงินของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ ครั้งละ 10 20 30 50 100 บาท และที่ผมจะมาแนะนำก็จะมีอยู่ 4 วิธีนะครับ ที่จะสามารถยืมเงินได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียด ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง CB Channel นะครับ และหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้ทุกคนกดเช็คสถานะปัจจุบันว่าสามารถสมัครบริการยืมเงิน AIS วันทูคอล ได้หรือไม่ด้วยการกดดอกจัน 602 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 602 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออกวิธีนี้จะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ฟรีนะครับ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ที่ส่งมายัง SMS เรียบร้อยแล้ว พบว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้บริการยืมเงิน AIS วันทูคอล คุณก็สามารถสมัครยืมเงิน AIS วันทูคอล ได้ด้วย 4 วิธีนะครับ และหากเช็คแล้วเงื่อนไขผ่านทั้งหมด ก็จะมี SMS แจ้งมาว่าเราสามารถใช้บริการยืมเงิน AIS วันทูคอล ได้ และระบบจะแจ้งทุกวันที่ 19 ของทุกเดือนนะครับ และสำหรับการยืมเงินนะครับ ก็มีอยู่ 4 วิธีนะครับ ไปพบกับวิธีที่ 1 กันได้เลยนะครับ วิธีที่ 1 ให้ทุกคนกดไปที่ ดอกจัน 611 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 611 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออกนะครับสำหรับการกดดอกจัน 611 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการยืมเงินของค่าย AIS วันทูคอล 20 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับเงื่อนไขในการยืมเงินของตัวนี้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 3 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ 1 จะต้องใช้งานซิมมือถือมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 เดือนนะครับ เงื่อนไขที่ 2 จะต้องมียอดในการเติมเงินแต่ละเดือน 40 บาทขึ้นไปนะครับ เงื่อนไขที่ 3 จะต้องเป็นเบอร์มือถือที่เปิดใช้งานอยู่ และยังไม่ถูกระงับสัญญาณนะครับ ก็ลองเช็คกันดูนะครับ เราไปดูวิธีการยืมเงินวิธีที่ 2 กันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับเงื่อนไขการยืมเงิน วิธีที่ 2 ถึง 3 ก็จะมีอยู่ 3 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ 1 สมัครใช้บริการหรือเปิดใช้งานซิมของเครือข่ายมือถือ AIS วันทูคอล มาแล้วอย่างน้อยเป็นเวลา 4 เดือนนะครับ เงื่อนไขที่ 2 มีค่าบริการย้อนหลังหรือเติมเงินย้อนหลัง 3 เดือนอย่างน้อยเดือนละ 150 บาทนะครับ เงื่อนไขที่ 3 เบอร์ของทุกคนจะต้องสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ถูกระงับการใช้งานนะครับสำหรับวิธีที่ 2 โทรสมัครยืมเงินในวันทูคอลที่เบอร์ 1175 แล้วกดโทรออกนะครับ ให้แจ้งไปทาง call center บอกเขาว่าต้องการยืมเงินและโทรออกเบอร์นี้นะครับ เราจะต้องเสียเงินเพื่อที่จะโทรด้วยนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีที่ 3 กันเลยนะครับ วิธีที่ 3 ยืมเงิน AIS ผ่าน Facebook Fanpage AIS วันทูคอล ทักแชทไปหาแอดมินได้โดยตรงนะครับ และแจ้งแอดมินไปว่าต้องการยืมเงินนะครับ และเมื่อได้รับสิทธิ์บริการให้ยืมเงิน แล้วจะมี SMS ส่งมาแจ้งยืนยันการสมัครนะครับ และสำหรับวิธีการยกเลิกบริการยืมเงิน AIS วันทูคอล สามารถทำได้เพียงทุกคนกดดอกจัน 602 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 602 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออกเพียงเท่านี้ก็สามารถยกเลิกบริการยืมเงิน AIS วันทูคอล ได้ทันทีนะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ และผมแนะนำนะครับ หากทุกคนไม่อยากเสียเงินโดยการโทร ผมก็แนะนำให้ทุกคนทำวิธีที่ 2 และ 3 นะครับ ก็ลองยืมกันดูนะครับ ใครได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง CB Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ